เพจอาเซียนสกายไลน์ได้มีการรายงานถึงการจัดอันดับโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งอ้างอิงโดย World Bank สำหรับประเทศในอาเซียน ซึ่งประเทศไทยอยู่อันดับที่ 25 ของโลก โดยในอาเซียนเป็นรองเพียงแค่สิงคโปร์ และยังมีอันดับนำหน้าประเทศมาเลเซียอีกด้วย สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Tao Comment ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ ชาวเขมรบุกบอกเราจะล้างแค้น แล้วเราจะแซงไทย หลังไทยได้อันดับที่ 2 โครงสร้างพื้นฐานในอาเซียน จากกรณีเพจอาเซียนสกายไลน์ได้มีการรายงานถึงคะแนนโครงสร้างพื้นฐานของประเทศต่างๆในอาเซียน ซึ่งเป็นการอ้างอิงข้อมูลจาก World Bank ในปี 2023 โดยประเทศสิงคโปร์ได้อันดับที่ 1 ของโลก และเป็นอันดับที่ 1 ของอาเซียน ส่วนอันดับที่ 2 เป็นของประเทศไทย ซึ่งประเทศไทยอยู่อันดับที่ 25 ของโลก ส่วนอันดับที่ 3 ได้แก่ประเทศมาเลเซีย และอยู่อันดับที่ 30 ของโลก อันดับที่ 4 ฟิลิปปินส์ อยู่อันดับที่ 47 ของโลก อันดับที่ 5 ประเทศเวียดนาม และอยู่อันดับที่ 47 ของโลกเช่นเดียวกันกับฟิลิปปินส์ ส่วนอันดับที่ 6 ได้แก่ประเทศอินโดนีเซีย และอยู่อันดับที่ 59 ของโลก ส่วนอันดับที่ 7 เป็นของลาว และอยู่อันดับที่ 108 ของโลก อันดับที่ 8 ได้แก่กัมพูชา และอยู่อันดับที่ 125 ของโลก ซึ่งจากรายงานดังกล่าวไม่มีข้อมูลของบรูไนและเมียนมา สำหรับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของไทย ต้องเรียกได้ว่ามีการพัฒนาแบบเรื่อยๆ แบบไม่แข่งขันกับใคร ถึงแม้ช่วงระยะหลังที่ผ่านมา ประเทศไทยเราจะไม่มีตัวเลขที่หวือหวาในเชิงเศรษฐกิจก็ตาม แต่ที่ผ่านมาประเทศไทยก็มีการลงทุนเป็นจำนวนมากกับเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขนส่ง พลังงาน หรือเรื่องของการโทรคมนาคม โดยเฉพาะในเรื่องระบบการขนส่งมวลชน ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้า หรือว่าโครงการรถไฟความเร็วสูงที่กำลังจะมีการดำเนินการก่อสร้างอยู่ในขณะนี้ และนอกเหนือจากนี้ โครงการรถไฟทางคู่ก็มีการดำเนินการก่อสร้างอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่รถไฟไม่ได้ถูกพัฒนามาเป็นเวลานาน นอกจากนี้ยังไม่รวมถึงโครงการเกี่ยวกับถนน ไม่ว่าจะเป็นทางหลวง ทางด่วน หรือมอเตอร์เวย์ ซึ่งโครงการถนนดังกล่าว ประเทศไทยได้รับการยอมรับเป็นอย่างมากในระดับนานาชาติ ซึ่งก็นับว่าเป็นความสำเร็จในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทย ในประเทศไทยเองยังพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อรองรับการเติบโตทางเศรษฐกิจ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน และรวมถึงเป็นการปรับปรุงคุณภาพชีวิตของประชาชนอีกด้วย ซึ่งทั้งหมดก็เป็นพื้นฐานที่สำคัญในการพัฒนาประเทศในระยะยาว ถ้าพูดกันจริงๆแล้วในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน ประเทศไทยอยู่ในอันดับค่อนข้างดีเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆในอาเซียน ซึ่งบางครั้งอาจจะดูช้าลงไปบ้างก็ตาม ซึ่งจากโพสต์ของอาเซียนสกายไลน์ก็ได้มีชาวอาเซียนได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้เป็นจำนวนมาก แต่ที่น่าสนใจก็คือมีชาวกัมพูชาท่านหนึ่งได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า โปรดตรวจสอบข้อมูลในอินเทอร์เน็ตให้ดี แล้วคุณก็จะรู้ว่าประเทศไทยถูกปกครองโดยกัมพูชามานับพันปี แต่ว่าเมื่อไม่นานมานี้กัมพูชาเกิดสงครามภายในประเทศจนถูกไทยยึดครอง แต่ว่าตอนนี้เรากลับมาแล้ว และก็มีการเติบโตทางเศรษฐกิจเป็นที่หนึ่งมานานหลายปี เราจะแซงภายในเร็วๆนี้ แล้วเราจะแก้แค้น ซึ่งหลังจากความคิดเห็นของชาวกัมพูชาท่านนี้ ก็มีผู้เข้ามาตอบความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก โดยทางแอดมินเพจอาเซียนสกายไลน์ได้มีการเข้าไปตอบกับชาวกัมพูชารายนี้ว่า แล้วทำไมยังล้าหลังคนอื่นๆอยู่ล่ะ เวียดนามก็มีสงครามเหมือนกันนะ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ สิงคโปร์เป็นประเทศเล็กๆ มีพื้นที่เล็กกว่าเกาะภูเก็ต ไม่รู้จะใช้อะไรเป็นตัววัด หากเปรียบเทียบระบบรางหรือถนนก็ถือว่าโอเคกว่าประเทศอื่นๆ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ สิงคโปร์ไม่จำเป็นต้องนำมาเปรียบเทียบ เพราะว่าสิงคโปร์ไม่ใช่ประเทศ พวกเขาสามารถทำโครงสร้างพื้นฐานได้ง่ายมาก โปรดลบพวกเขาออกจากรายการ เราต้องการข้อมูลจากประเทศที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ และต้องใช้ต้นทุนเยอะเหมือนกับประเทศมาเลเซียและประเทศอื่นๆ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ผมคิดว่าอินโดนีเซียควรจะได้อันดับที่ดีกว่าเวียดนาม ชาวเน็ตอินโดนีเซียยังคงเรียกเวียดนามว่าเป็นประเทศที่ยากจน ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ คุณภาพทางหลวงของประเทศไทยนั้นดีมาก ขอขอบคุณราคาน้ำมันที่สูงขึ้นในประเทศไทย แต่ประชาชนของพวกเขามีถนนที่ดีที่สุดในอาเซียน ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ พวกคุณบอกผมสิว่าโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทยนั้นดีกว่ามาเลเซียยังไง ซึ่งหลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาตอบกับคอมเมนต์นี้ว่า มันก็เป็นเพราะว่าการขาดโครงสร้างพื้นฐานในซาลาวักและซาบาไง นั่นทำให้มาเลเซียต้องมีอันดับที่ต่ำกว่าประเทศไทย หลังจากนั้นก็มีคนไทยเข้ามาตอบกับคอมเมนต์นี้ว่า นี่คือรายงานจากธนาคารโลก เปรียบเทียบจากประเทศ จากข้อมูลจริง ไม่ใช่จากสายตาหรือความรู้สึกของบุคคล แล้วคุณมีข้อมูลใดๆที่เกี่ยวข้องกับรายงานนี้หรือไม่ หลังจากนั้นเจ้าของโพสต์ก็เข้ามาตอบกลับว่า ผมกำลังพูดถึงเรื่องโดยทั่วไป มาเลเซียมีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีกว่า และรวมถึงระบบขนส่งสาธารณะก็มีประสิทธิภาพมากกว่า ใช่ผมเชื่อแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือเช่นเดียวกัน มากกว่าจะเป็นเพียงการสังเกตจากชาวต่างชาติ ตรงนี้ผมขอโต้แย้งและสงสัยว่าเหตุใดไทยจึงมีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีกว่ามาเลเซีย ผมอยากเห็นจุดเด่นของพวกคุณเช่นเดียวกัน ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ สิงคโปร์ก็ใหญ่พอๆกับท่าเรือกลางของมาเลเซียเท่านั้น มาเลเซียมีขนาดเป็น2 ใน 3 ของประเทศไทย มาเลเซียก็ใหญ่พอๆกับเวียดนาม แต่ว่าฟิลิปปินส์ก็เล็กกว่าทั้งสองประเทศ ทั้งมาเลเซียและเวียดนาม ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ประเทศลาวของผมมักจะได้อันดับที่ดีที่สุดในอาเซียนบ่อยๆ จากท้ายตาราง ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ประเทศสิงคโปร์เป็นประเทศที่ดีที่สุดในด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน แต่ว่าครั้งล่าสุดที่ฉันไปเมืองไทยเมื่อเดือนธันวาปี 2023 ฉันได้เห็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานมากมาย ขอยินดีกับประเทศไทยด้วย ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ทำไมทุกคนถึงบอกว่ากัมพูชานั้นดีที่สุด ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ซึ่งท่านนี้ก็เป็นท่านสุดท้ายแล้วครับ ซึ่งเขากล่าวไว้ว่า ประเทศไทยอยู่อันดับที่2นำหน้ามาเลเซีย ประเทศไทยทำได้ ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้สำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้ไปใต้คลิปกันได้ คลิปนี้ถ้าแอดพูดผิดหรือใช้คำผิดก็ต้องกราบขอโทษ คลิปนี้แอดขอตัวลา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ